แฟนๆวอลเลย์บอลเตรียมฟังทางนี้ คุณกำลังจะได้เห็นศึกบิ๊กแมตช์ที่หลายคนรอคอย เมื่อพรพรรณและคอมบี้คู่หูมือเซตของไทย ต้องเจอกันครั้งแรกในรอบ 2 ปี บนลีกอเมริกา AU Pro แต่ที่น่าตกใจกว่า คือเบื้องหลังค่าเหนื่อยและเงินรางวัลหลักล้านที่หลายคนอาจยังไม่รู้ รายได้ 40,000 บาทต่อสัปดาห์ในลีกอเมริกา มากกว่าเงินเดือนคุณกี่เท่าไปดูกันค่ะ ที่นี่ 168 COMMENTS Channel สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 168 Comment Channel คุณผู้ชม เตรียมเจอกับชมพู่พรพรรณกันเลยนะ ในรายการใหม่ของชมพู่พรพรรณค่ะ แต่ก่อนอื่นนะ ขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง 168 Comment Channel เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะเอาละค่ะ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่า AU Pro Volleyball เนี่ยมันคือทัวร์นาเมนต์แบบสั้นๆ ในอเมริกา ในปีนี้มีผู้เล่นไทยถึง 2 คนที่ซึ่งปีก่อนนั้นนะ เป็นเจเจ นุศรา ต้อมคำ ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ทีม Orlando Valkyries จากเมเจอร์ลีกวอลเลย์บอลหรือว่า Pro Volleyball Federation ลีกสหรัฐอเมริกา และปราวานปิยนุช แป้นน้อย จากทีม LOVB Atlanta ในลีก LOVB Pro League สหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน สำหรับที่ยังสับสนคือทั้งคู่เล่นคนละลีกกันนั่นเอง ใน EP นี้แอดมินขออนุญาตคุยเรื่องชมพู่พรพรรณที่มีดราม่าและอีกเรื่องก็คือความเข้าใจอย่างละเอียดยิบเลยของ AU Pro Volleyball มาเริ่มกันเลยค่ะ เงินล้านในลีกสหรัฐ AU Pro Volleyball เจาะลึกค่าเหนื่อยและเงินรางวัลสำหรับเงินการันตีพื้นฐานเลยนะ 10,000 ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยคือ 365,000 บาทสำหรับการเล่น 5 สัปดาห์ โบนัสสูงสุดหากชนะเลิศ 35,000 ดอลลาร์หรือเป็นเงินไทย 1.2 ล้านบาท โอ้โห และมีค่าเฉลี่ยรายได้เป็นเงินไทยคุณผู้ชมให้ทายเท่าไหร่อ่ะแอดมินบอกเลยละกัน 73,000 บาทต่อสัปดาห์ย้ำอีกทีนะ 73,000 บาทต่อสัปดาห์คุณผู้ชม ถ้าอยากรู้ว่า 1 เดือนเป็นเงินเท่าไหร่เอา 4 คูณเข้าไปค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับฝรั่งเนี่ยถือว่าไม่มากแต่สำหรับนักกีฬาคนไทยแล้วเนี่ยนะโอ้โห มันสูงเลยทีเดียวอะแต่ก็อย่างว่านะสำหรับนักกีฬาไทยที่ถูกเชิญเล่นในรายการนี้ นอกจากฝีมือไม่ธรรมดาแล้วเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีความโดดเด่นพอตัวเลยล่ะค่ะ มาถึง insight และข้อมูลเพิ่มเติมที่แอดมินไปค้นคว้ามาให้คุณผู้ชมนะเทียบกับลีกอื่นเงิน 1.2 ล้านบาทสำหรับ 1 เดือนในสหรัฐสูงกว่าค่าเหนื่อยในลีกเวียดนามที่ได้ประมาณ 200,000 ถึง 400,000 บาทแต่ น้อยกว่าลีกญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปที่เขาให้เงินเดือนรายปีสูงถึง 3 ถึง 10 ล้านบาทค่ะสำหรับมูลค่าที่มองไม่เห็นการได้เล่นลีกสหรัฐเนี่ยนะคะ ช่วยเพิ่มมูลค่าตลาดก็คือ Market Value ให้กับนักกีฬาคนไทย และเปิดโอกาสรับสปอนเซอร์จากแบรนด์อเมริกันคำถามแซ่บๆจากแอดมิน คุณผู้ชมคะ การได้เงิน 1.2 ล้านบาทภายในเวลา 1 เดือน คุณผู้ชมคิดว่ามันคุ้มไหมอ่ะ แสดงความคิดเห็นเอาแบบฮาก็ได้นะ แอดมินอยากอ่านค่ะ แบบขำๆเลยนะ เดี๋ยวจะให้ชมพู่เลือกว่าคำตอบไหนโดนใจสุดๆ <laughs> อ่ะล้อเล่นนะคะ แต่ถ้าเกิดชมพู่มาเลือกก็ดีใจค่ะ คู่หูพิฆาตพรพรรณคอมบี้เจาะลึกดราม่ามาถึงเรื่องนี้นะคะ หลายคนคงอยากจะรู้ คู่หูชมพู่กับคอมบี้เคยเล่นร่วมกันตั้งแต่ลีกเกาหลีตอนฤดูกาล 2023 ถึง 24 และต่อเนื่องมาลีกสหรัฐ 2024 ถึง 2025 ก็เรียกว่าคู่หูดูโอฝีมือนี้แบบว่าเข้าขากันมากเลยนะ แล้วก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนซีพามาเที่ยวประเทศไทยกันโอ้โหได้ภาพแบบน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย มาดูทั้งสองคนเนี่ยมีผลงานร่วมกัน คือพาทีมออร์แลนโด วาลคิรีคว้าแชมป์ลีกสหรัฐในฤดูกาลล่าสุดอย่างยิ่งใหญ่ สถิติคู่หูทั้งคู่เนี่ยเล่นรวมกันมากกว่า 40 นัดในลีกต่างประเทศ ไม่ธรรมดานะคะ และโดยมีอัตราชนะเกิน 70% โอ้โห เป็นไงอะสถิติสูงมากเลยนะ มาถึงมูลค่าทางการตลาด 2 คนเนี่ยนะ คู่หูคู่นี้เรียกว่ามีมูลค่าทางธุรกิจไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทต่อปี จากการที่เป็น brand ambassador และก็มีการโฆษณาร่วม ความเดิมมีแค่นี้ ความใหม่ดราม่าก็คือ ผลกระทบถ้าทั้งสองคนแยกกันจะเป็นยังไง คุณผู้ชมคะ การแยกทีมของทั้งคู่เนี่ยนะอาจจะส่งผลต่อเรียกว่าเคมีที่ความสัมพันธ์หรือว่าความเข้าใจกันระหว่างตัวผู้เล่นกันเอง แต่ในทางกลับกันค่ะ ก็เป็นเหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้แต่ละคนเนี่ยแยกกันไปแสดงศักยภาพส่วนตัวมากขึ้น คุณผู้ชมในสายตาคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่าการแยกทีมของคู่หูครั้งนี้ มันคือการสูญเสียที่สุดเศร้า หรือโอกาสใหม่ที่ท้าทายมากกว่ากันคะ มาถึงกติกาการแข่งขันรายการ AU Pro Volleyball มีเบื้องต้นดังนี้ การแข่งขันประกอบด้วยแมตช์ที่เล่นกัน 3 เซต ทีมต้องทำ 25 คะแนนในเซต โดยทิ้งห่างคู่แข่ง 2 คะแนน ก็คือเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ถ้าจบ 3 เซต มีคะแนนเสมอกัน จะมีการเล่น Golden Set ซึ่ง Golden Set นี้ไม่มีการคิดคะแนนส่วนตัวนะคะ ทีมใดชนะเซตจะได้คะแนนส่วนตัวบวกไป 40 คะแนนส่วนตัว และเมื่อจบแมตช์3เซต ทีมที่มีคะแนนรวมสูงกว่าจะได้บวกไปอีก 60 คะแนนส่วนตัว และหลังจากจบแมตช์ก็จะมีการโหวตผู้เล่นที่ทำผลงานที่ดีที่สุดก็คือ MVP นั่นเอง โดยได้คะแนนตามลำดับที่ 1 บวก 60 คะแนน ลำดับที่ 2 บวก 40 คะแนน และลำดับที่ 3 บวก 20 คะแนน การแข่งขันไม่มีทีมถาวร ผู้เล่นจะถูกดราฟต์ใหม่ทุกสัปดาห์ โดยกัปตันทีม 4 คนที่มีคะแนนสูงสุดเลือกทีมของตัวเอง มีการใช้กติกาวอลเลย์บอลมาตรฐานสากลควบคู่กันไปนะ อย่างเช่นจำนวนผู้เล่นในสนาม การเปลี่ยนตัว และการแต่งกายของผู้เล่นตัวลิเบโรทีมแข่งขันในแต่ละแมตช์ประกอบด้วยนักกีฬาจำนวน 10 คนต่อทีม ทั้งหมดนี้หัวใจของรายการ AU Pro Volleyball คือเป็นลีกที่เน้นการแข่งขันแบบรายบุคคล และก็เน้นการสร้างความตื่นเต้นด้วยระบบดราฟต์ทีมใหม่สลับไปทุกสัปดาห์ กติกาการดราฟต์ตัวผู้เล่นของ AU Pro Volleyball ประกอบด้วยหลักการดังนี้ หลังจบแมตช์สุดท้ายในแต่ละสัปดาห์ ผู้เล่น 4 อันดับแรกของตารางคะแนน จะได้เป็นกัปตันทีมตามลำดับคะแนน โดยอันดับ 1 ได้สีทอง อันดับ 2 สีส้ม อันดับที่ 3 สีฟ้า และอันดับที่ 4 สีม่วง สรุปมีทั้งหมด 4 ทีมนั่นเองนะคะ นอกจากแต่ละทีมจะมีสีที่ชัดเจนแล้วเนี่ย ทีมก็จะใช้ชื่อกัปตันเป็นชื่อทีมอีกด้วย วันดราฟทีมคือวันที่แข่งจบครบทุกทีมหลังจากจบสัปดาห์ ในวันดราฟต์กัปตันในแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีเวลาประมาณ 2 นาทีในการเลือกผู้เล่นแต่ละคน การเลือกผู้เล่นน่ะก็จะวนไปแบบบันไดงูหรือว่า Snake Draft จะวนไปใน ภาพกราฟิกที่แอดมินทำให้ดูนะ ก็คือกัปตันเลือกคนแรกแล้วก็วนไปเลือกจนครบทั้งหมด แล้วก็วนย้อนกลับมาใหม่ กัปตันสามารถที่จะปรึกษาใครก็ได้ก่อนเริ่มดราฟต์ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่อดีตโค้ชหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยนะ รวมทั้งยังสามารถพูดคุยกับผู้เล่นที่จะถูกเลือกก่อนตัดสินใจ ให้เลือกรายถัดไปได้อีกด้วยนะสำหรับแอดมินเนี่ยชอบตรงนี้ค่ะ คือมีการพูดคุยกับผู้เล่นก่อนที่จะเลือก ตรงนี้มันเหมือนกับการสอบสัมภาษณ์ยังไงก็ไม่รู้เนาะชอบชอบชอบ และเมื่อผู้เล่นทั้งหมด 44 คนถูกเลือกครบแล้ว จะเป็นการจัดทีมสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์ถัดไป รูปแบบนี้ทำให้ไม่มีการยึดติดกับทีมถาวร เพราะผู้เล่นเนี่ยจะถูกดราฟสลับทีมใหม่ในแต่ละสัปดาห์นั่นเอง โดยสรุปการดราฟใน AU Pro Volleyball เนี่ยจะเน้นให้คะแนนผู้เล่นในระดับบุคคล ส่งต่อการเป็นกัปตัน และมีกระบวนการเลือกผู้เล่นที่โปร่งใสด้วยเวลาจำกัด และก็มีการปรึกษากันด้วย เพื่อสร้างทีมที่แข่งขันกันอย่างยุติธรรมในแต่ละสัปดาห์ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกอเมริกา AU Pro Volleyball Championship 2025 สัปดาห์ที่ 1 เปิดมาเนี่ยสองสาวไทยก็ปะทะกันเลยค่ะ ในวันที่ 4 ตุลาคม 2025 เวลาตี 5:30 นาทีทีมกัปตันคิมดอม ทีมของชมพู่พรพรรณเจอกับทีมกัปตันเดลาคูสที่มีปิยนุช แป้นน้อย น่าดูมากๆเลยนะคุณผู้ชม แอดมินสรุปให้ฟังแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ การที่นักกีฬาไทยได้ไปลุยในลีกระดับโลกอย่าง AU Pro มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินล้าน แต่ว่ามันคือการลงทุนกับประสบการณ์ที่ไม่มีอะไรมาแทนค่าได้เลยอ่ะก่อนจบคลิปเช่นเคยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เอ็นดูช่องนี้แล้วก็เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลด้วยกัน ถ้าชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามไว้จะมีเรื่องเด็ดๆมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ อย่าลืมย้ำอีกทีกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปละสวัสดีค่ะ